สวัสดีนะครับ วันนี้เราจะพบเกม Battle Realms นะครับ วันนี้ผมก็เจอ Lotus นานๆจะเจอ Lotus สักครั้งนะครับ ก็ต้องเป็น Serpent Sun โอเค
Moving, Master. Serpent.
ที่ผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะเล่น
Yes, sir.
แบบไหนนะครับ แต่ว่า Lotus จัดว่าเป็นเผ่าที่โหดที่สุดของเกมนี้นะครับ ถ้าเปรียบก็คือ
Serpent.
ความโหดของ Lotus นี่ก็คือ คล้ายๆกับ วอร์คราฟ3เผ่าโปรโตสนะครับ สตาร์คราฟ2เผ่าโปรโตสคล้ายๆนั้น นะครับ
Of course, sir.
โอเค
With great haste.
ถือเป็นเผ่าที่น่ากลัวนะครับ
Yes, sir.
นี่เราก็สร้างบ้านก่อน
Moving, Master. Yes, my lord.
อันนี้เรายังไม่รู้ว่าเขาเล่นสูตรไหนนะครับ เราลองวิ่งไปเช็คก่อนได้
Moving, Master. Yes, sir. Moving, Master.
โอเค
Yes, my lord. Moving, Master.
On my way. The serpent commands. I obey. The serpent commands. Victory! As you say. Yes.
With great haste.
พอรู้แล้วเขาเล่นเนี้ยเขาเล่นยังไงนะครับ
On my way. As you say.
ครับ Serpent เป็นเผ่าที่วิ่งเร็วที่สุดนะครับ
Yes, my lord.
ดังนั้น Lotus ไม่มีทางวิ่งทัน
Moving, Master. With great haste. Of course, sir.
ผมเห็นเขาสร้างแบบว่า
Yes, sir.
On my way. Yes.
Serpent.
อันนี้ก็คือจับม้าเร็วนะครับ จับม้าเร็วที่สุด
Hmm. Yes.
โต๊ะเล็กมันต่อยาก
Yes, sir.
นั่นไงมาแล้ว
For the serpent!
เขาไม่ได้ใส่น้ำเชื่อมหรือลูกไม่ว่าน้ำเงาะ
Crush them!
มันไม่ค่อยหวานมากพอดี
Victory!
โอ้บังอาจบังอาจ
Servant.
เซอร์มัน
As you say.
สุดยอดสุดยอด
Yes, sir.
อันนี้เราสู้กับ Lotus นะครับ สิ่งที่ควรมีก็คือโรนิน
Yes, my lord. Moving, master.
On my way. As you say. On my way. I obey.
With great haste. Of course, sir.
มันติดถ้วย
With great haste. Yes, my lord.
อันนี้ม้าวิ่งเร็วนะครับ
The serpent commands. Crush them. Yes.
Lotus เขาเล่นอะไรเนี่ย
We have crushed them.
เอายอมแพ้เฉย
Moving.
Silent.
โอ้เซ็งเลย
Deadly.
รอแป๊บนึงลูก
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ